วัสดีค่ะ ชื่อออมนะคะ วันนี้ก็มาที่ Bangkok Beauty Academy นะคะ ก็จะมาปรึกษานะคะ Master Vaniya นะคะ ในเรื่องของรอยแตกลายนะคะ ก็เป็นปัญหาที่รู้สึกว่ามันแก้ได้ยากมากนะคะ แล้วก็ออมก็ได้แบบศึกษาข้อมูลมาแล้วนะคะ ว่าที่นี่เนี่ยมีทั้งผู้เชี่ยวชาญก็คือ Master Vaniya เนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญ ซึ่งวันนี้ก็ที่นี่จะเลือกใช้เป็นเทคนิค Paramedical นะคะ ซึ่งเป็นเทคนิคนะคะจากยุโรปแล้วก็อังกฤษนะคะ ซึ่งเป็นออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้เวลาไม่นานเลยค่ะ แล้วก็ไม่เจ็บตอนแรกคิดว่าก็ตื่นเต้นกลัวเจ็บแต่พอทำจริงๆแล้วมันดูรู้สึกแบบจี๊ดๆทนได้สบายๆเลยค่ะ Master Vaniya นะคะ ใจดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็รู้สึกโอเคค่ะนะคะ ใครที่อยากจะมาแก้ไขปัญหาต่างๆ ก็สามารถมาได้นะคะที่ Bangkok Beauty Academy นะคะ แวะมาปรึกษา Master Vaniya ได้เลยค่ะ